ก็สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง Wuttipong Rujamas นะครับ ตอนนี้อยู่เกม Mobile Legends นะครับ ครบรอบ ห้า ปี Mobile Legends นะครับ Black Hero นี่อยู่มาสเตอร์ มันอะไร อยู่มาสเตอร์สองนะครับสี่ดาวเป็นของเรนกันครับ
I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last.
はやぶさ参上。
ยาบุสะนะครับ ขอคนอยู่เลนกลางครับ เดี๋ยวนะ อันนี้อยู่ไม่ได้ ต้อง ยูโดรานะครับโอเค
You should be ashamed for not trusting yourself.
ตอนนี้ทีมเอสจะมีเซเบอร์จูล่งแล้วก็ เอสเมรันดาไลล่าแล้วก็ซันนะครับทีม Blue ก็จะมียูโดราไลล่าชัยเกลียวเซเบอร์และบาลมอนนะครับ ก็ถือว่าครบเครื่องทั้งสองทีมนะครับ ทีมบนจะมี เอสซาซินด้วยล่างก็มีเช่นเดียวกัน
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
I know who I am, and you will soon know as well.
นี้ด้านล่างยังไม่มีคนนะครับทีมโบ
To change the world, start by changing yourself.
โอ้ระวังด้วยคุณ ไปช่วยแล้ว ชาร์จไว้ก่อนหนึ่งครั้ง จะบวกกันจริงดิสองต่อสามนะคุณ โอเคครับสามต่อสามแล้ว ไอล่าเจ็บนะจะกลับไปแล้วนะครับ
Another word for compromise is failure.
โอ้บนบันมอนนะครับบันมอนบวกกับ เซเบอร์เอ้ยไม่ใช่โอ้อะไรนะ
First blood.
หนึ่งนาทีห้าสิบวินะครับทีมรูนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ นี่ถ้าดูชื่อตัวละครยังไงเนี่ย
To change the world, start by changing yourself.
Let's see who has the last laugh.
โอ้โดนกินแล้วนะครับ ตายป่ะเนี่ย มาแล้วครับตามมา
You have slain an enemy.
อีท เลย โอ้โดนด้วย
You have been slain.
<laughs> โดนวง skill พอดีนะ
Out of control.
โอเคนาทีที่สอง
Another word for compromise is failure.
ทีมบลูนำอยู่ สองต่อหนึ่งนะครับ
Would you like to have a drink with me?
มีล่างกำลังบวกกันอยู่นะครับ ไทเกลียวปะทะซันแล้วก็เกลียว ทีมนะครับ
An enemy has been slain.
Another word for compromise is failure. I know who I am,
เป็นลาดมอนเตอร์ของทีม
and you will soon.
ตรงข้ามนะครับเมื่อกี้ เรา บกป้อมไทเกลียวอยู่นะครับ
To change the world, start by changing yourself. The more your fear grows,
อาจจะเป็นตัว
the smaller you become.
ปลอมนะครับ
Like have a drink.
Ally has been slain.
โดน หลอก
Ally has been slain.
ลิงหลอกลวง
An ally has slain the turtle. An enemy has been slain.
Another word for compromise is failure.
ไปเลนกลางดีกว่านะครับ เดี๋ยวเขาโหดเกิน บวกเลยคุณบวก เลย
I know who
สุดยอดครับเพื่อน
You have slain an enemy.
ว้าวเลย
Double kill.
บวกเพื่อนบวก
Triple kill. Your team destroyed a turret.
ตอนนี้ห้านาทียี่สิบห้าวินาทีนะครับทีมบลูนำทีมเรดอยู่เจ็ดต่อสามความร่วมมือของทีมบลู ระหว่าง
To change the world,
ยูโดราและก็
start by changing yourself.
เซเบอร์นะครับ
What limits you is not
An ally has been slain.
อย่างนี้ช่วยบันมอนะครับ
but the way
An enemy has been slain.
เพื่อนบวกเลยเพื่อน เยี่ยมเพื่อน
Killing spree.
ไปแล้วครับไปแล้วโอ้
An enemy has been slain.
เยี่ยมครับเยี่ยมข้างบนนะฮะไปช่วยแล้ว
Give life to magic, not magic to life.
Launch attack!
The more your fear grows,
Mega kill!
the smaller you become.
ความร่วมมือระหว่างเซเบอร์นะครับทำให้ทีมบลูตอนนี้นำอยู่สิบเอ็ดต่อสี่แล้วนะครับ
To change the world,
ความกลางต้องแตกครับ แตกแล้ว
Your team destroyed a turret.
โอ้เจอเซเบอร์ทีมตรงข้ามนะ
An enemy has been slain.
เจออันติสองคนเลยนะ
An ally has slain mega kill!
โอเคครับเพื่อนสามารถคิวเทปเต่าได้แล้วนะครับ ขอพร้อมอีกแล้วนะ ผมมีร่างแยกเยอะจริงๆ
Let's see who has the last laugh.
Unstoppable!
ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีนะครับทีมบลูนำอยู่สิบสี่ต่อสี่นะครับ ผมล่างต้องล่างต้องแตกนะ ด้วยความเป็นของไทเกลียว
The more your fear
An enemy has been slain.
ไลล่าแล้วก็ ยูโดรานะครับ
Your team destroyed a turret.
Another word for compromise is failure.
You destroyed a turret.
เอชั้นสองแตกแล้วนะครับ ไปเปรตหายตัวได้ด้วยเจ๋งแล้วเนี่ย
What limits you is not magic itself, but the way you use it.
Killing spree!
บวกป้อมกลางนะครับกับไทเกลียว
Give life to magic,
Your team destroyed a turret.
not magic to life.
Unstoppable! Shut down!
เดี๋ยวไลล่าชัดมาแล้วนะฝั่งเราก็ชัดกลับนะ แต่ว่า
Would you like to have a drink with me?
แพ้ๆ นะครับ
Mega kill!
โอเคครับโดน ช็อตไปแล้ว
Your team destroyed a turret!
โอ้เจ็บนะเจ็บไม่มีมานาแล้ว เดี๋ยวถอยกันดีกว่าครับ
I know who I am,
นักเวทในมานาก็
and you will soon
เหมือนมีปืนไม่มีกระสุนนะทำอะไรไม่ได้มานาพร้อมแล้วนะตอนนี้ เก้านาทีสิบห้าวินาทีนะครับทีมบลูนำอยู่สิบเก้าต่อห้านะครับ ไทเกลียวไทเกลียวเข้าป่านะครับไทเกลียวกำลังจะวับกลับไทเกลียวโดนล้อมนะครับ มีหมูถ่ายตัวด้วย
Another word for compromise is failure.
ผมไปบวกให้ครับ โอเคครับองลงแล้ว
Godlike! Unstoppable! An ally has been slain. Shut down!
บวกไหมคุณบวกไหม
Double kill!
Double kill แล้ว Triple kill ผ่านมาแล้วสิบนาทีนะครับทีม
Triple kill!
Blue นำทีม Red อยู่ถึง ยี่สิบ เจ็ดต่อเอ้ย
Let's see who has the last laugh.
สิบสามต่อเจ็ดเลยนะครับ
I know who I am, and you will soon know as well.
ป้อมยิงแรงนะเนี่ย
To change the world, start by changing yourself.
เราเพื่อนบวกอยู่นะครับ
Give life to magic, not magic.
บวกเลยครับบวก เลย
Enemy has been slain.
เยี่ยมครับเยี่ยม
Legendary!
โอ้ไม่ตายนะอึดๆ
What limits you is not magic, but the way Use it.
An enemy has been slain.
เยี่ยมครับเยี่ยมบันมอ คุณทำได้ดีมากครับตอนนี้แก๊งกันแล้วนะโอ้บวกกันมันเลยนะ
Legendary!
ได้ครับเราต้องได้สักตัวนึงก็ยังดีนะครับ
Double kill.
นี่ครับ
An enemy has been slain.
สิบเอ็ดนาทีสามวินาทีนะครับทีมบลูนำ ทีมเรดอยู่ยี่สิบเก้าต่อแปดนะครับ
To change the world, start by changing
Your team destroyed a turret.
ป้อมล่างของทีมเรดก็แตกแล้วนะครับ ป้อมบนกำลังจะตามมา
Would you like to have a drink with me?
เฮ้ยเฮ้ย ตายปะเนี่ยโอ้โหไม่ทันนะเนี่ยแรงเหมือนกัน
My magic.
An enemy has been slain.
ดูสกอร์รวมนะครับ ตอนนี้ทีมบลูก็คือ ยูดอร่าเป็นตัวละครที่ผมเล่นนะครับก็คือนำอยู่นะครับ คิวได้สิบสามตัวตายไปสองนะครับชวนเหลือสี่ ส่วนทีมเรดตัวที่เป็น top form ก็จะเป็น ซันนะครับ แล้วก็ ไลล่าครับ ที่สามารถทำ ทองได้เยอะแล้วก็มีจำนวนการฆ่าสูงครับ
An enemy has been slain. An ally has slain Lord.
มีโอกาสถึงสี่สิบคิวนะครับตอนนี้ จะช่วยคุณแล้ว
Killing spree.
เยี่ยมครับไลล่าเยี่ยม
Give life to magic, not magic to life.
We're ahead in gold.
ไปบวกกลางกันนะครับ
Mega kill!
What limits you is not magic itself,
โอ้ ไลล่ามาแรงนะครับ
but the way
Your team destroyed a turret. Kill. Your team destroyed a turret. Triple kill.
ไลล่ามาแรงจริงครับ
Okay. Maniac. Savage. Victory!
กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของเรานะครับ นี่ก็ขยับมาที่ Master หนึ่งแล้วนะครับ Master หนึ่งกับอีกหนึ่งดาวนะครับ ได้เหนือเทพนะครับ เอ็ม วี พี ไม่มีที่ไหนเรียกว่าบ้านนะครับ ใช้สายฟ้า โอเคนะ ไปทุกคนนะครับ มาดูข้อมูลกันนะครับ จบที่ฮีโร่สูงสุดในทีมบลูก็คือ ไลล่านะครับรองลงมาคือเป็นยูโดรา ไลล่าทำได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะยูโดราทำได้ สามคือเป็นเซเบอร์นะครับ สำหรับทีม Red โจมตีสูงสุดจะเป็น เซเบอร์นะครับทำได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไลล่าทำได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อเดี๋ยวต้องซันก่อนนะซันซันทำได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไลล่าทำได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว top form ของทั้งสามทั้งสองทีมนะครับ มีอยู่สามคนนะครับ มันมียูโดราไลล่าก็เซเบอร์สำหรับทีม Blue แล้วก็ทีม Red จะมี เซเบอร์ไลล่าแล้วก็ซันนะครับ โอเคครับ จบคลิปนี้ก่อนนะครับขอบคุณที่มารับชมกันนะครับสวัสดีครับ ทำเขาก็เยอะเหมือนกันนะครับ แอบนิดนึง
Greetings, everyone. Welcome.